สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมลาวพัฒนาและหวยมาเลจากแม่น้องชมพู่ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้องชมพู่ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และถ้าหากท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าที่ ไอ ดี ไลน์ของแม่น้องชมพู่นะคะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ ค่ะ ดี แอล ศูนย์ห้าศูนย์เก้า พี เอส เอ นะคะ หรือว่าไปติดตามเพจแม่น้องชมพู่ เก้าเก้า ได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านตลอดชีพค่ะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ในห้อง วี ไอ พี ก็มีแนวทางวางให้ทุกหุ้นทุกหวย ไม่ว่าจะหุ้นรอบเช้ารอบบ่ายไทยเย็นไต้หวัน ฮานอยสตาร์ ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี นะคะ ไปจนถึงฮานอยมัดรวม ลาวพัฒนา และหวยรัฐบาลไทยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าทั้งฮานอยดาหนัง นอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษ นอยสามัคคี ปกติ วี ไอ พี และนอยพัฒนาค่ะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด หก และ สี่ ฟัน สี่ เข้าตัวเจาะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก และตัวระวัง หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมค่ะ งวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ ให้วิ่งรูด หนึ่ง และ เก้า ฟัน หนึ่ง เจาะ สอง ตัว หนึ่งเก้า หนึ่งหก ห้าหนึ่ง ศูนย์สอง เก้าศูนย์ เก้าห้า แปดเก้า แปดสี่ ตัวระวัง สอง เจาะ สาม ตัว เก้าหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า และ หนึ่งหกสอง ค่ะ เลขเบิ้ล หกหก ศูนย์ศูนย์ เก้าเก้า แนวทางหวยฮานอยมัดรวมวันนี้นะคะ และต่อมานะคะก็เป็นแนวทางหวยมาเลยค่ะ งวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ให้วิ่งรูด หนึ่ง และ เจ็ด ฟัน เจ็ด เจาะ สอง ตัว เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งสอง เลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจาะ สาม ตัว สามห้าเจ็ด สามห้าหก ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาค่ะ สามตัวบนออก สอง เจ็ด แปด และ สอง ตัวล่าง เก้า สอง นะคะ แนวทางของแม่น้องชมพู่ก็เข้าวิ่งรูด แปด และ เก้า เข้าตัวเจาะนะคะ เก้าสอง และ แปดเจ็ด ค่ะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็สุดปังมากๆเลยค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวจากแม่น้องชมพู่นะคะ และมาตามกันต่อที่หวยลาววันนี้ค่ะ ลาวพัฒนางวดวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ แม่น้องชมพู่ให้วิ่งรูด แปด และ สาม ฟัน แปด ตัวที่ชอบ สามหนึ่ง เจาะ สอง ตัว แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง แปดหก ศูนย์สาม สามสอง สามเก้า สามเจ็ด เลขเบิ้ล แปดแปด สามสาม เจาะ สาม ตัว สองแปดสาม สามแปดหนึ่ง และ เก้าสามหนึ่ง นะคะ แนวทางจากแม่น้องชมพู่ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ